สวัสดีทุกคน ลองนึกภาพวันที่คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดหัวตุบตุบหรือไอแห้งๆที่ไม่ยอมหาย คุณคิดว่านั่นเป็นแค่หวัดธรรมดา หรือความเครียดจากงาน แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสัญญาณ เอส โอ เอส จากร่างกายที่เตือนถึงอันตรายถึงชีวิตที่กำลังซ่อนอยู่ล่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจเจ็ดสัญญาณที่ดูเหมือนไม่เป็นไร แต่จริงๆ แล้วอาจเป็นคำเตือนล่วงหน้าของมะเร็ง อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะ สิบ นาทีต่อจากนี้ อาจช่วยชีวิตคุณหรือคนที่คุณรักได้ คุณเคยมองข้ามอาการเล็ก น้อยเล็กน้อย แล้วมานึกเสียใจทีหลังหรือไม่ แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ได้เลย
ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมสัญญาณเหล่านี้ถึงสำคัญมะเร็งศัตรูเงียบที่มักเติบโตอย่างลับๆในร่างกาย ก่อนจะระเบิดออกในระยะลุกลาม ชายวัย สี่สิบแปด ปีในจีนมองข้ามอาการไอแห้งนาน สาม เดือน คิดว่าเป็นแค่ผลจากหวัด ผลลัพธ์คืออะไร เขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ความผิดพลาดใหญ่ที่สุดของเขาคืออะไร การไม่ฟังร่างกาย แพทย์จากโรงพยาบาลกลางจูโจวเน้นย้ำว่าร่างกายส่งสัญญาณเตือนมาเสมอ แต่เรามักมองข้ามเพราะคิดว่าไม่ร้ายแรง แล้วเราจะรับรู้และลงมือทันเวลายังไง มาวิเคราะห์สัญญาณแต่ละอย่างอย่างละเอียดกัน
สัญญาณแรก ปวดหัวซ้ำๆ ต่อเนื่อง ปวดหัวคืออะไร ไม่ใช่แค่ความรู้สึกปวดหนึบที่หน้าผากหรือขมับ ที่คุณมักโทษว่าเป็นเพราะนอนน้อยหรือกดดันจากงาน เมื่อปวดหัวเกิดซ้ำๆ นานหลายสัปดาห์ หรือรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นั่นอาจเป็นสัญญาณของเนื้องอกในสมอง เนื้องอกนี้อาจเป็นแบบปฐมภูมิ เช่น เนื้องอกไกลโอมาหรือเนื้องอกเยื่อหุ้มสมอง หรือเป็นการแพร่กระจายจากมะเร็งอื่น เช่น มะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะอาหาร ทำไมต้องใส่ใจ เพราะเนื้องอกในสมองกดทับเนื้อเยื่อรอบๆ ทำให้ปวดหัว วิงเวียน หรือแม้แต่ชัก ต้องทำยังไง อย่าซื้อยาแก้ปวดมากินเอง โดยไม่หาสาเหตุ จดบันทึกความถี่และความรุนแรงของการปวดหัวในหนึ่งสัปดาห์ ถ้าปวดหัวพร้อมกับคลื่นไส้ ตาพร่ามัว หรือพฤติกรรมเปลี่ยนไป ให้รีบไปพบแพทย์ คุณปวดหัวบ่อยๆ แต่คิดว่าเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า ทิ้งคอมเมนต์ไว้ มาคุยกัน
สัญญาณที่สอง ไอแห้งนานๆ ไอแห้งคืออะไร คืออาการไอที่ไม่มีเสมหะ ทำให้รู้สึกระคายเคือง แต่เรามักมองข้าม เพราะคิดว่าเป็นเพราะภูมิแพ้อากาศ หรือผลจากหวัด สำหรับมะเร็งปอด ไอแห้งเป็นอาการแรกสุด มาก่อนเจ็บหน้าอกหรือไอเป็นเลือด ทำไมมันอันตราย ไอแห้งจากมะเร็งปอดมักนานเกิน สาม สัปดาห์ และไม่ดีขึ้นแม้กินยาแก้หวัดทั่วไป คนที่สูบบุหรี่มานาน เช่น ผู้ป่วยวัย สี่สิบแปด ปีที่กล่าวถึง มีความเสี่ยงสูงกว่า เพราะปอดถูกทำลายหนัก ต้องทำยังไง อันดับแรก ติดตามระยะเวลาการไอ ถ้าไอแห้งนานเกิน สอง สัปดาห์ โดยเฉพาะถ้าคุณมีประวัติสูบบุหรี่ ไปถ่ายไอเกตเรปอด หรือพบแพทย์ด้านระบบทางเดินหายใจ คำถามสำหรับคุณ คุณเคยไอแห้งนานๆ แล้วปล่อยผ่านหรือไม่ ถ้ามีแชร์มาเลย มาเรียนรู้ไปด้วยกัน
สัญญาณที่ สาม ปวดท้องเรื้อรัง ปวดท้องคืออะไร คือความรู้สึกไม่สบายในช่องท้อง ตั้งแต่ปวดตื้อๆ ไปจนถึงรุนแรง อาจเกิดที่กระเพาะอาหาร ตับ หรือลำไส้ ปวดท้องจากมะเร็งมักต่างจากปวดท้องทั่วไปที่เกิดจากอาหาร มันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อเนื้องอกโตและกดทับอวัยวะรอบๆ ทำไมต้องระวัง ช่องท้องมีอวัยวะสำคัญมากมาย เช่น กระเพาะอาหาร ตับ ตับอ่อน ลำไส้ มะเร็งในอวัยวะใดก็ตามอาจทำให้ปวดท้อง และเมื่อต้องพึ่งยาแก้ปวดเพื่อทน นั่นคือสัญญาณร้ายแรง ต้องทำยังไง สังเกตความถี่และตำแหน่งที่ปวด ถ้าปวดท้องนานเกิน สอง สัปดาห์ พร้อมกับท้องอืด ย่อยยาก หรือน้ำหนักลด ไปอัลตราซาวด์ช่องท้องหรือส่องกล้อง คุณปวดท้องบ่อยๆ แต่คิดว่าเป็นแค่ท้องเสียหรือเปล่า ทิ้งคำถามไว้ เดี๋ยวช่วยตอบ
เราพูดถึง สาม สัญญาณแรกไปแล้ว ปวดหัว ไอแห้ง และปวดท้อง แต่ละสัญญาณคือคำเตือนจากร่างกาย แต่คุณจะปกป้องสุขภาพได้ก็ต่อเมื่อฟังและลงมือทันเวลา คุณคิดว่าสัญญาณไหนน่ากังวลที่สุด คอมเมนต์มา มาคุยและแชร์ประสบการณ์กัน ทีนี้เราได้สำรวจ สาม สัญญาณแรกไปแล้ว ปวดหัว ไอแห้ง และปวดท้อง แต่ร่างกายยังส่งสัญญาณอื่นๆอีก และถ้าคุณมองข้าม ราคาที่ต้องจ่ายอาจสูงมาก มาสำรวจ สี่ สัญญาณที่เหลือกันต่อ เพื่อปกป้องสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก พร้อมหรือยัง ลองถามตัวเอง คุณกำลังมองข้ามสัญญาณอะไรในร่างกายอยู่หรือเปล่า
สัญญาณที่ สี่ น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ น้ำหนักลดคืออะไร คือเมื่อคุณน้ำหนักลดลงหลายกิโล โดยไม่ได้เปลี่ยนการกินหรือออกกำลังกาย ฟังดูดีใช่ไหม แต่ถ้าน้ำหนักลดแบบผิดปกติ นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือน ทำไมต้องกังวล มะเร็ง โดยเฉพาะในระยะลุกลาม มักทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานเร็วมาก เนื้องอกมะเร็งอาจรบกวนการเผาผลาญ ทำให้ลดน้ำหนักแม้กินอาหารปกติ เช่น มะเร็งกระเพาะอาหารหรือมะเร็งตับอาจทำให้เกิดอาการนี้ต้องทำยังไง ติดตามน้ำหนักทุกเดือน ถ้าคุณน้ำหนักลดเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน หก เดือน โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน เช่น เปลี่ยนวิถีชีวิต ไปพบแพทย์ทันที อย่าคิดว่านั่นคือโชคดี คุณเคยน้ำหนักลดกระทันหัน โดยไม่รู้สาเหตุหรือเปล่า แชร์เรื่องราวในคอมเมนต์ มาเรียนรู้ไปด้วยกัน
สัญญาณที่ ห้า เหนื่อยล้าเรื้อรัง เหนื่อยล้าคืออะไร ไม่ใช่แค่อาการง่วงหลังทำงานหนักทั้งวัน แต่เป็นความอ่อนเพลียต่อเนื่อง แม้พักผ่อนเต็มที่ คุณรู้สึกเหมือนแบตเตอรี่เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แม้นอนครบ แปด ชั่วโมง ทำไมมันอันตราย มะเร็งอาจทำให้เหนื่อยล้าได้หลายวิธี มะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งเม็ดเลือด หรือมะเร็งลำไส้ใหญ่ ลดเม็ดเลือดแดง ทำให้ขาดเลือดและอ่อนแรง นอกจากนี้เนื้องอกยังทำให้ร่างกายต้องต่อสู้ตลอดเวลา ใช้พลังงานมหาศาล ต้องทำยังไง อย่าโทษงานหรืออายุ ตรวจดูว่าเหนื่อยล้าพร้อมกับอาการอื่น เช่น ผิวซีด หายใจลำบาก หรือใจสั่นหรือไม่ ถ้าเหนื่อยล้านานเกิน สอง สัปดาห์ไปตรวจเลือดเพื่อดูค่าเม็ดเลือดและการทำงานของตับ มาท้าทายเล็กๆ ใช้เวลา หนึ่ง นาทีตอนนี้ คิดว่าคุณเหนื่อยล้าผิดปกติมานานแค่ไหนแล้ว จดไว้แล้วแชร์ในคอมเมนต์ เดี๋ยวช่วยแนะนำ
สัญญาณที่ หก ป่วยบ่อยๆ ป่วยบ่อยคืออะไร คือเมื่อคุณเป็นหวัดติดเชื้อ หรือป่วยเล็ก น้อยเล็กน้อยบ่อยครั้ง ทั้งที่ปกติไม่ค่อยเป็น รู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอกว่าที่เคย ทำไมต้องสนใจ มะเร็งทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ทำให้ร่างกายต้านเชื้อโรคได้น้อยลง เช่น มะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือมะเร็งเม็ดเลือดอาจลดการสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกัน ทำให้ติดเชื้อซ้ำๆ ตั้งแต่เจ็บคอไปจนถึงติดเชื้อทางปัสสาวะ ต้องทำยังไง จดบันทึกว่าคุณป่วยบ่อยแค่ไหนใน สาม เดือนที่ผ่านมา ถ้าเป็นหวัดหรือติดเชื้อเกิน สาม ครั้งในเวลาสั้นๆ ไปพบแพทย์และขอตรวจเลือดเพื่อดูค่าเม็ดเลือดขาว คุณสังเกตไหมว่าตัวเองป่วยบ่อยขึ้น คอมเมนต์มา เดี๋ยวแนะนำวิธีเพิ่มภูมิคุ้มกันให้
สัญญาณสุดท้าย เบื่ออาหารผิดปกติ เบื่ออาหารคืออะไร ไม่ใช่แค่ความรู้สึก วันนี้ไม่อยากกิน แต่เป็นการสูญเสียความอยากอาหาร แม้แต่กับอาหารจานโปรด อาหารกลายเป็นรสจืด และคุณต้องฝืนกลืนทุกคำ ทำไมมันเป็นเรื่องใหญ่ มะเร็ง โดยเฉพาะเมื่อแพร่กระจายไปที่ตับ ซึ่งเป็นอวัยวะย่อยอาหารที่สำคัญที่สุด อาจปล่อยสารพิษที่ยับยั้งความอยากอาหาร มะเร็งเช่น มะเร็งเต้านม ปอด หรือลำไส้ใหญ่ในระยะลุกลามมักทำให้เกิดอาการนี้ต้องทำยังไง ติดตามพฤติกรรมการกินของคุณ ถ้าเบื่ออาหารนานเกิน สอง สัปดาห์ พร้อมกับน้ำหนักลดหรือท้องอืด ไปตรวจตับและตรวจเลือดเพื่อดูค่าเอนไซม์ตับ คำถามสำหรับคุณ คุณมีอาหารจานโปรดที่เมื่อเร็วๆนี้ไม่อยากกินอีกหรือเปล่า แชร์กับเราในคอมเมนต์
ทั้ง เจ็ด สัญญาณที่เราสำรวจตั้งแต่ปวดหัว ไอแห้ง ปวดท้อง ไปจนถึงน้ำหนักลด เหนื่อยล้า ป่วยบ่อย และเบื่ออาหารล้วนเป็นเสียงกระซิบจากร่างกาย อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นเสียงตะโกนเมื่อสายเกินไป ลงมือวันนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของคุณ คุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้ สัญญาณไหนทำให้คุณตกใจที่สุด คอมเมนต์ด้านล่างเพื่อแชร์และช่วยกันเผยแพร่ความรู้ช่วยชีวิตนี้ ถ้าคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรัก และอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่ใช้ได้จริง พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ที่เราจะเดินทางสู่การมีชีวิตที่แข็งแรง และมีความหมายต่อไป